ผมเรียนกับพี่น้องเลยครับ ผมได้ทำงานร่วมกับเขามา เรียกว่าเคยร่วมเป็นร่วมตายกันมา2 ปี ผมเข้าใจความคิด ผมเข้าใจอุดมการณ์ของพี่น้องทหารเหล่านั้นดี ผมเชื่อมั่น ว่าพี่น้องทหารหารส่วนใหญ่ ไม่ต้องพูดถึงพวกที่ได้ดิบได้ดี บางคนกันแล้วกัน นอกนั้น จงรักภักดีต่อแผ่นดิน และยืนอยู่ข้างประชาชนหัวใจอยู่ข้างประชาชนผมกล้าพูดแทนเขาได้ แต่ผมเป็นคนระมัดระวังตัว ผมเป็นคนรักเพื่อน ผมเป็นคนมีความจริงใจต่อเพื่อน เมื่อผมตัดสินใจ ออกมาต่อสู้ร่วมกับพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ ผมไม่เคยไปขอแรงเพื่อนทหารคนไหน ไม่เคยไปทำให้เพื่อนต้องอยู่ในฐานะกระอักกระอ่วนใจ เพราะผมรู้ ว่าสิ่งที่เรากำลังต่อสู้กันอยู่นี้ เป็นหน้าที่ของมวลมหาประชาชนเจ้าของประเทศ ไม่ใช่หน้าที่ของทหาร พี่น้องทั้งหลาย ผมเคยบอกกับพี่น้องทั้งหลาย เมื่อลุกขึ้นต่อสู้แล้ว เราต้องดำรงเป้าหมายของการต่อสู้ให้ชัดเจนให้แน่วแน่มั่นคงและเดินไปสู่เป้าหมายนั้น ผมรู้ว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเกลียดยิ่งลักษณ์ชินวัตร เกลียดชังระบอบทักษิณ ไม่ฉะนั้นไม่ลุกขึ้นมาสู้ แต่ผมต้องยอมพบกับยิ่งลักษณ์ชินวัตรหนหนึ่ง เพราะเกรงใจเพื่อน ผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งสามเหล่าทัพ ทหารบกทหารเรือทหารอากาศ เขาขอให้ผมไปพบยิ่งลักษณ์ชินวัตรหนหนึ่ง ตอนที่พวกเรา ไปอยู่ที่ศูนย์ราชการนนครับ ผมจึงยอมไปพบคนเดียวเท่านั้น และผมนั่ง สนทนา กับยิ่งลักษณ์ชินวัตร ต่อหน้าผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งสามเหล่าทัพ พูดชัดเจน บอกให้ยิ่งลักษณ์ออกไปเสีย เราจะได้มีรัฐบาลของประชาชน เราจะได้ปฏิรูปประเทศ และยิ่งลักษณ์ก็ตอบ ว่าขอไปคิดก่อน คือแสดงความโง่เขลาเบาปัญญาออกมาต่อหน้าขุนทหารเลย แล้วผมก็บอกยิ่งลักษณ์แล้ว ว่าไม่มีการพบกันอีกแล้ว ไม่มีการเจรจากันอีกแล้ว เพราะผมรู้แล้วว่าคุณตัดสินใจเองไม่ได้ คุณต้องให้ทักษิณชินวัตรเป็นคนตัดสินใจเพราะทักษิณบงการคุณทุกอย่าง แต่วันนั้น ผมก็ได้ออกมาเปิดเผยกับพี่น้องประชาชน ว่าในการพูดจากัน พูดอย่างไรเป็นอย่างไรผมก็เล่าพี่น้องประชาชนฟังหมดเพราะผมเป็นคนทำอะไรเปิดเผย และผมต้องการให้พี่น้องประชาชนรู้ทุกอย่างที่ผมรู้และที่ผมทำเพราะผมเป็นร่างทรงของประชาชนต้องบอกเจ้าของร่าง ถ้าพี่น้องจำได้ ผมได้เคยกราบเรียนกับพี่น้องว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบก ได้เป็นคนกล่าวต่อหน้ายิ่งลักษณ์ต่อหน้าผม ว่าทหารไม่เลือกข้าง ทหารขอเลือกข้างประเทศไทย ผมเนี่ย คิดเข้าข้างตัวเองพี่น้อง การที่พลเอกประยุทธ์ประกาศอย่างนี้พูดจาอย่างนี้แทนผบ.เหล่าทัพทั้งสามเหล่าทัพ หมายความว่า เขาไม่เลือกอยู่ข้างรัฐบาล ชัดเจนเพราะเขาเป็นข้าราชการที่จริงเขาต้องบอกว่าเขาจำเป็นต้องเลือกข้างรัฐบาลเพราะเขาเป็นข้าราชการ แต่นี่เขาใช้คำว่าเขาไม่เลือกข้าง ยิ่งลักษณ์ก็อ้างว่ายังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ ผมก็อ้างว่ามวลมหาประชาชนถือว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของมวลมหาประชาชน พลเอกประยุทธ์เขาเลยบอกว่าเขาเลือกข้างประเทศไทย นี่ชัดครับ ตั้งแต่นั้นมา ผมก็ไม่เคยไปรุกรานกดดัน บรรดากองทัพ ทั้งสามเหล่าทัพ ผมถือว่าการที่เขาได้แสดงจุดยืนอย่างนั้น ดีที่สุดแล้วในสถานการณ์นั้น ครั้นเมื่อรัฐบาลประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน เขามีอำนาจ ตามพรก.การบริหารราชการแผ่นดินในสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่จะสั่งกำลังพลเรือนตำรวจทหาร ให้ออกมาปราบปรามประชาชนได้ สั่งได้ทั้งหมด มีอำนาจตามพรก.นั้น นั่นเป็นครั้งที่สองที่ผมเห็นน้ำใจของทหารทั้งสามเหล่าทัพ เพราะทหารเหล่าทัพได้ออกมาแสดงตัวชัดเจนว่า ไม่ขอเข้าร่วมในการปฏิบัติการตามพรก.สถานการณ์ฉุกเฉินนี่ต้องขอบคุณเขา ผมเรียนกับพี่น้องตรงๆครับ นี่ถ้าทหาร ทำตัวเหมือนไอ้แจ๊ด เหมือนไอ้วรพงษ์ชิวปรีชา ป่านนี้พวกเราย่ำแย่แล้วครับ แต่เพราะเขาประกาศว่าเขาไม่เข้าไปเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติการ ตามพรก.ฉุกเฉินนี้ เราจึงไม่มีแรงกดดัน จนทนทานไม่ได้ มีพี่น้องหลายคน พยายามจะถามผม ว่าทำไมทหารเขาไม่ทำอะไรสักอย่าง ผมก็ได้แต่บอกเขาว่าทุกคน มีแนวทางของตน ต้องดำเนินการไปตามแนวทาง ตามหลักการของแต่ละฝ่าย เราประชาชนก็ทำหน้าที่ของเรา ทหารก็ทำหน้าที่ของทหาร แต่เมื่อฝ่ายนปช.บังอาจ ออกมาประกาศ ที่จะจัดตั้งกองกำลังติดอาวุธ ที่จะออกมาทำสงครามกลางเมือง ที่จะแบ่งแยกประเทศ ที่จะย้ายเมืองหลวง ผมจำเป็นที่จะต้องออกมาเรียกร้องข้าราชการทั้งพลเรือนตำรวจทหาร ว่าท่านเหล่านั้น กินเงินเดือนของประชาชน และมีหน้าที่ต้องดูแลรักษาความมั่นคงของประเทศไทย อย่าผลักให้เป็นภาระของประชาชนเป็นหน้าที่ประชาชน เพราะเราประชาชนไม่เคยติดอาวุธและไม่ต้องการต่อสู้ด้วยอาวุธกับใครทั้งสิ้น แต่บรรดาข้าราชการเหล่านั้น มีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมาย ที่จะต้องป้องกันรักษาความมั่นคงของประเทศไทย และถ้าใคร คิดทำอันตรายต่อประเทศ ทำให้ประเทศไทยเสียความมั่นคง เป็นหน้าที่ของข้าราชการเหล่านั้นที่จะต้องปฏิบัติ พี่น้องทั้งหลาย วันนี้ ผมได้ติดตามข่าว ผมได้รับทราบ ว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ได้ออกคำสั่ง ในฐานะที่เป็นรองผอ.กอรมน. สั่งการ ไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด ที่มีฐานะตามกฎหมายเป็นผอ.กรมน.จังหวัด ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งหลาย ติดตามดูแล การเคลื่อนไหวของนปช.ที่ออกมาทำการยุยงปลุกปั่นประชาชนให้เกลียดชังกันให้แบ่งแยกกัน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสั่งไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดว่าการที่นปช.ออกมาปลุกปั่น ให้คนในสังคมเกลียดชังกันแตกแยกกันแบ่งฝ่ายนั้น เป็นอันตรายต่อความมั่นคงของประเทศ ผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นผอ.กอรมน.จังหวัดต้องทำหน้าที่ป้องกันปราบปราม ไม่สามารถละเว้นได้นี่ชัดเจน ในส่วนกลาง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ประกาศ จัดกองกำลัง ไปดูแลรักษาความปลอดภัย ให้แก่ศาล ให้แก่องค์กรอิสระ เช่นปปช. เช่นกกต.ซึ่งกำลังถูกนปช.คุกคามอย่างหนักตามที่เราได้ทราบ วันนี้ ผมจึงต้องขอใช้เวทีนี้ แสดงความขอบคุณ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในนามของมวลมหาประชาชน ขอบคุณ ที่ท่านได้ออกมาทำหน้าที่ของท่าน สม ตามที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหลายคาดหวัง ถือโอกาสนี้ เรียนไปทางโทรทัศน์ ถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบังเอิญได้ดูอยู่ จากหัวใจผม ผมเชื่อมาตลอดว่าคนอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีความจงรักภักดีต่อแผ่นดินและไม่มีวันทรยศต่อประชาชน ดังนั้น จึงขอยกย่อง ชื่นชมและขอบคุณ ที่ท่านได้ออกมาทำหน้าที่ ในฐานะรองผอ.กอรมน.ทำหน้าที่รักษาความมั่นคงของแผ่นดินของประเทศไทยขอขอบคุณครับ และผมรู้ว่า เมื่อท่านออกมาสั่งการอย่างนี้ เมื่อผมออกมาขอบคุณแทนประชาชนอย่างนี้ ฝ่ายยิ่งลักษณ์ชินวัตรฝ่ายระบอบทักษิณเขาจะต้องจับจ้องเตรียมที่จะเล่นงานท่านเต็มที่ท่านคงอยู่ในฐานะที่ลำบากพอสมควรขอเป็นกำลังใจให้ท่านครับ วันก่อน ท่านประกาศว่าท่านเลือกข้างประเทศไทย วันนี้ ผมขอพูดแทนพี่น้องประชาชนว่า ท่านเลือกข้างถูกแล้ว และประชาชนอยู่ข้างเดียวกับท่าน